ตอนที่ 25 หอเซิ่นซิน บททดสอบบทที่สอง ตามความคิดของซานเชาเรื่องโสมมที่ทำถูกเปิดเผยไม่ว่าอย่างไรคนบงการก็ควรรู้สึกละอาย หรืออย่างน้อยๆก็ต้องตกประหม่าบ้างแต่น่าแปลกที่เซี่ยอินไม่มีอาการเหล่านั้นเลยกลับยังดูทรงอำนาจและวางตัวเหนือกว่าเหมือนเดิม ราวกับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติธรรมดาดีไม่ดีอาจเป็นภาระหน้าที่ที่ต้องทำด้วยซ้ำ ผู้น้อยไม่อาจรับไมตรีของแม่นางจินซินได้จริงๆเด็กหนุ่มสงบอารมณ์ลงได้ล้างความประหลาดใจช่วงสั้นๆดวงตาจ้องอีกฝ่ายเขม็งท่านผู้บัญชาการเซี่ยโปรดรับตัวนางกลับไปด้วยไม่มีความรู้สึกใดสะท้อนอยู่บนใบหน้าเซี่ยอินถึงจินซินจะแก่กว่าหลายปีแต่ก็สุขุมพึ่งพาได้อย่างหายากหากเจ้าไม่ชอบนางจริงๆจะเป็นคนอื่นก็ไม่มีปัญหาออกไปเสียจินซินจะจัดการให้เจ้าเอง ไม่ต้องมาจัดการอะไรให้ข้าออกไปไม่ต้องมาจัดการอะไรให้ข้า ทั้งคู่จ้องตากันด้วยบรรยากาศตึงเครียดยินแต่เสียงเปลวเทียนลุกฟู่เบาๆซานเชาเน้นเสียงทีละคำข้าบอกว่าไม่ต้องมาจัดการอะไรให้ข้าทางนั้นเสี่ยอินเอนหลังพิงพนักเก้าอี้กวาดตามองเด็กหนุ่มตรงหน้าตั้งแต่หัวจดเท้าอยู่สักพักก่อนจะถามว่า เพราะเจ้าเป็นหลวงจีนอย่างนั้นหรือซานเชาสงักความจริงแล้วคนที่ออกบวชครึ่งครึ่งกลางๆอย่างเขาไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองซาบซึ้งในรสพระธรรมคำสอนสักเท่าไรแต่ไม่รู้เพราะเหตุใดแม้จะไม่ได้รักษาศีลอย่างเคร่งครัดเขาก็ยังกระดากใจเหลือเกินที่มีสัมผัสทางกายอย่างแนบชิดกับหญิงงามเย้ายวนเช่นจินซิน จะว่านางแปดเปื้อนไม่ผุดผ่องเขาก็ไม่มีความคิดแบบนั้นอีกแค่รู้สึกต่อต้าน ทำราวกับเขาเป็นพ่อพันม้าก็ไม่ปานพอถึงวัยก็จูงตัวเมียมาให้ผสมพันธุ์ซานเชาถอนหายใจอย่างหงุดหงิดแต่เพราะไม่อยากตอบตามตรงยังได้แต่บอกว่าไปว่าใช่อีกฝ่ายถามทีเวลาดื่มเหล้าทำไมถึงไม่มีท่าทางกระขิดตักหวังใจเลยนะเสี่ยอินเลิกคิ้วมองเด็กหนุ่มพลางกระดิกนิ้วชี้ คนที่ฝึกกระบี่แต่เด็กมักมีปลายนิ้วเรียวยาวเสี่ยอินมือสวยได้รูปเป็นทุนเดิมอยู่แล้วดังนั้นแค่กระดิกนิ้วธรรมดาก็ยังดูใน แฝงเยาะเย้ยหยอกหยันเยาะหยันเป็นพิเศษเจ้านี่มันตึงมือข้าจริงๆเจ้าตัวกล่าวเนิบๆข้าแค่เจ้าแค่ไม่ชอบจินซินยังพอว่าคนเรารสนิยมไม่เหมือนกันบางคนชอบผู้หญิงผอมบางคนชอบผู้หญิงอวบแต่ถ้าไม่ชอบผู้หญิงคนไหนเลยก็ออกจะประหลาด เกินไปละ พวกมาซินเป็นคู่รักกันทั้งนั้นนี่เจ้ามาอยู่ในจวนข้าครึ่งเดือนแล้วกลับมีแม้แต่ชายตามองพวกสาวชายสักนิด พอเป็นแบบนี้ข้าเลยอดคิดไม่ได้ว่าเจ้ามีรสนิยมพิเศษหรือเปล่าเซี่ยอินเว้นช่วงไปเล็กน้อยถ้ามีจริงก็ลำบากละ ไม่รู้ว่าทำไมหัวใจซานเชาได้หดเกร็งโดยแรงเหมือนถูกกรงเล็บที่มองไม่เห็นจิกขยุ้มลำคอไว้แน่น เขาไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าเซี่ยอินหมายถึงอะไรหรือควรต้องบอกว่าเขาสังหรณ์ใจได้ทันทีว่าความในที่แฝงมากับถ้อยคำนั้นน่ากลัวแค่ไหนสัญชาตญาณจึงปฏิเสธที่จะทำความเข้าใจ ลูกกระเดือกขยับตัวขึ้นลงทีหนึ่งเมื่อเอ่ยออกมาหลังจากนั้นสักอึดใจ น้ำเสียงก็กระด้างเย็นชาอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนไม่ใช่อย่างนั้นอย่าให้ข้าทำสิ่งที่ข้าไม่อยากทำก็พอ ภายใต้แสงตะเกียงสีหน้าเซี่ยอินพลานเปลี่ยนไปทันตาแม้จะเป็นคนละเวลาคนละสถานที่แต่คนคนเดิมเอ่ยประโยคเดียวกับหวานๆด้วยน้ำเสียงไม่ผิดจากในความทรงจำราวกับเวลาไหลย้อนกลับไม่มีผิดบทสนทนาในตอนนั้นเป็นอย่างไรนะต่อให้โลกแห่งอำนาจผันแปรไม่จีรังแต่เรื่องนี้เกี่ยวพันถึงความเป็นความตายเจ้าแค่มีใจอยากทำก็พอไม่ต้องลงมือทำเองก็ยังมีคนนับพันนับหมื่นดานหน้ากันเข้ามาเป็นขั้นบันไดให้เจ้าก้าวเดินไปตามเส้นทางนี้แต่เด็กหนุ่มกลับยืนตัวตรงแนวท่ามกลางเม็ดทรายปลิวว่อนเสียงแหบแตกที่เอ่ยออกมาห้วนกระด้างเย็นชาในทุกพยางค์ บาดลึกเข้าไปถึงกระดูกแม้จะผ่านมาเนิ่นนานก็ยังก้องสะท้อนขึ้นในความฝันของเซี่ยอินบ่อยครั้งไม่จำเป็นต้องพูดกันอีกแล้วอาจารย์อย่าบังคับให้ข้าทำสิ่งที่ข้าไม่อยากทำเลยราวกับตลกร้ายอย่างนั้นเซี่ยอินอยากหัวเราะออกมาดังๆแต่ว่าความอดกลั้นได้ฝึกฝนมาหลายปีทำให้เสียงหัวเราะเพิ่งจะแล่นขึ้นมาถึงลำคอก็สลายไปเขาจ้องหน้าซานเชาด้วยสายตาเคร่งเครียดเย็นชาสักพักก็ปิดหนังสือที่กางอยู่บนโต๊ะลงดังพึบ ซานเชามองอีกฝ่ายเดินอ้อมโต๊ะออกมาตรงดิ่งไปที่ห้องที่ไปที่ประตูห้องไม่ปรายตามองแม้แต่นิดเดียวตอนที่เดินผ่านเขาจากนั้นก็เปิดประตูออกไปตะโกนสั่งเด็กๆเตรียมรถม้าเสียงเคลื่อนไหวพลันดังขึ้นข้างนอกบ่าวได้ถือตะเกียงยืนเข้าเวรอยู่ไม่ไกลนักเดินเข้ามารับคำสั่ง แม้น้ำเสียงเต็มไปด้วยความประหลาดใจแต่ก็ไม่กล้าถามอะไรมากรีบวิ่งออกมาจากการตามความประสงค์ของเจ้านายโดยไม่กล้าโอ้เอ โอเอจะบอกว่าไม่มีรสนิยมพิเศษสินะเซี่ยอินหันมาถามเด็กหนุ่มยืนนิ่งอยู่กับที่อย่างระแวงแววเยาะเย้ยฉายขึ้นในส่วนลึกของดวงตาคนถามถ้าอย่างนั้นก็พิสูจน์ให้ข้าเห็นสิครึ่งชั่วยามให้หลังหอเซินซินตรอกฉางผิง ตรอกช้างผิงเป็นที่ตั้งของหอคณิกานางโลมจำนวนมากโคมเขียวโคมแดงแขวนกันทั่วทั้งตรอก สว่างไสวด้วยแสงโคมพิเศษ เสียงดนตรีบรรเลงดังไม่ขาดหูกลิ่นเหล้าอบอวลเช่นเดียวกับกลิ่นแป้งที่เจือในสายลมยามราตรี ซานเชาเพิ่งเคยเห็นความสำราญในยามค่ำคืนเช่นนี้เป็นครั้งแรกในชีวิต แม้จะเคยผ่านตาความหรูหราของงานเลี้ยงวังหลวงซึ่งหาดูได้ยากมาแล้ว ทว่าบรรยากาศเริงรมย์ในตรอกช้างผิงนั้นเป็นอิสระเสรีชนไม่ถูกผูกมัดด้วยกฎเกณฑ์ใดๆทั้งสิ้น มองไปทางใดก็เห็นแต่ความรุ่มรวยฟุ้งเฟ้อหากเผลอชะล่าใจแม้เพียงนิดก็อาจจมลงสู่บ่อโลกีที่พร่าพรายไปด้วยรูปรสกลิ่นเสียงนี้ได้เซี่ยอินวางจอกเหล้าดังกึกเหล้าองุ่นบรรจุในจอกหยกใสแบบมีก้านของเหลวสีเข้มกระเพื่อมอยู่ในภาชนะหยกขาว แดงสดเหมือนเลือดนกเป็นเลื่อมวาวราวกับไขมันส่องประกายแวววาวล้อแสงตะเกียง เหนือขึ้นไปก็คือมือของเซี่ยอินที่กระชับจอกไว้นิ้วโป้งนิ้วชี้และนิ้วกลางท่าทางสง่างามนุ่มนวลปลายนิ้วเรียวยาวเนียนเกลี้ยงมองเผินๆกลมกลืนไปกับหยกมันเพาะแพะเป็นเนื้อเดียว มันแพะหยกมันแพะซานเชาตรึงสายตากับภาพนั้นอย่างควบคุมตัวเองไม่ได้อยู่หลายอึดใจจนปลากระทั่งปลายนิ้วของเซี่ยอินเปลี่ยนมาเคาะจอกเบาๆสองที เด็กหนุ่มเหลือบตาขึ้นมาพบกับสีหน้าเย็นชาของอีกฝ่ายมองอะไร ลมหายใจซานเชาผิดจังหวะไปเล็กน้อยเวลาเขาเบนสายตาไปทางอื่นโดยไม่ตอบโชคดีฝ่ายตรงข้ามไม่ได้คาดคั้นถามตอบเพียงแค่แค่นหัวเราะแล้วสั่งว่ารินเหล้า คนที่ถูกสั่งไม่ใช่เขาแต่เป็นหญิงสาวที่นั่งอยู่ข้างๆตรอกฉางผิงเป็นแหล่งถลุงเงินชั้นยอด การใช้เงินนับพันตำลึงหมดในชั่วข้ามคืนเป็นเรื่องพบเห็นได้บ่อยจนเจียนตา ยิ่งเมื่อมาเที่ยวหอเซินซินที่มีค่าใช้จ่ายทุกอย่างสูงกว่าหออื่นเป็นเท่าตัวแล้วยิ่งใหญ่ ตัวยิ่งแล้วใหญ่แต่จะบอกว่ารีดเลือดลูกค้าก็ไม่ได้ เพราะสนนราคาส่วนเกินนั้นจ่ายให้กับรูปร่างหน้าตาอันงามล้ำของผู้หญิงที่นี่ทั้งสิ้น เซี่ยอินไม่ได้อำพรางใบหน้าเพราะการสวมหน้ากากเท่ากับประกาศให้รู้ทั่วทั้งฉางอันว่าผู้บัญชาการกองราชองครักษ์มาเที่ยวหอคณิกาแต่ตอนเดินเข้าหอเซินซิวเขาใช้กรงเล็บทองคำตกรางวัลคนคุมหอพร้อมระบุว่าต้องการให้นางลมอันดับหนึ่งของที่นี่มารินเหล้าให้คนคุมหอแค่เหลือบดูเนื้อทองของสิ่งได้รับก็รู้ได้ทันทีว่าแขกรายนี้เป็นคหบดีกระเป๋าหนักจึงได้พาขึ้นมานั่งในห้องพิเศษเรียกนางโลมคนดังสี่นางมาเล่นดนตรีให้ฟัง ดาวเด่นของหอรินสุรา ของหอรินสุราสีอำพันให้ซานชาวจนเต็มจอบด้วยกิริยาแช่มช้อยนี่เป็นเหล้ากระดูกระถวย ที่สาวหอเซินซินหมักบ่มเองกับมือเจ้าข้าได้ใช้แต่ดอกไม้ผลไม้สดทั้งสิ้น ดื่มแล้วเมาเคลิ้มแต่ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายคุณชายลองชิมดูนะเจ้าคะ นางพบเจอคนมาหลากหลายประเภทสายตาจึงนับว่าแหลมคมอย่างยิ่งแม้ว่าเซี่ยอินจะหล่อเหลางดงามทั้งยังใช้เงินเป็นเบี้ยแต่มีเงินให้ใช้แบบไม่ต้องคิดหน้าคิดหลังมากเกินไป ซ้ำจิตสังหารยังสะท้อนออกมาทางใบหน้าอย่างชัดเจนบ่งบอกว่าไม่ใช่คุณชายลูกผู้ดีมีเงินธรรมดาทั่วไปขณะที่ชานชาวเงียบขรึมกว่ามากท่าทางไม่สันทัดเรื่องผู้หญิงตั้งแต่เขามาก็นั่งเงียบอย่างเดียวไม่ยอมเหลือบตามองพวกนางเลยดูก็รู้ว่าเป็นไก่อ่อนที่รับมือได้ไม่ยากนัก นางลมดาวเด่นมั่นใจในรูปร่างหน้าตาของตนเองอย่างล้นเหลือมือที่ถือแพรพก ลูบไล้ต้นแขนของชานชาวเบาๆก็บอกได้ว่าคุณชายท่านนี้คงเป็นคนฝึกยุทธรูปร่างที่สูงตระหง่านกำยำโดดเด่นกว่าบรรดาลูกผู้ดีนางรับรองเป็นปกติลิบลับคิดดังนั้นก็รู้สึกนิยมในตัวเขาขึ้นหลายส่วน ปรากฏว่าซานชาวกลับเบี่ยงตัวหนีแหงนหน้าดื่มเหล้าจนหมดจอกจากนั้นก็วางจอกลงเงียบๆดาวเด่นเริ่มรับมือไม่ถูกแต่ยิ้มถามหน้าแฉลมพอดื่มได้หรือจะไม่เจ้าข้าผู้เจ้าปรินเติมให้อีกหนึ่งจอกชานเช้ายกขึ้นดื่มรวดเดียวหมดอีกครั้งโดยไม่ตอบนางนางโลมคนนางถือคนโยคนโทหยกนั่งอึ้งระหว่างกำลังทำอะไรไม่ถูกเสียอิงก็สั่งว่ารินอีกนางไม่กล้าพูดมากแต่ประดับรอยยิ้มอ่อนหวานบนเรียวปากรินของเหลียวสีทองอ่อนเพิ่มอีกจอก และมองซานเจ้าทำหน้ากรึงเครียดกระดกเหล้ากระดูกระทวยที่แขกทั่วไปนั้นแค่มองตาและห้อยลงคอเป็นจอกที่สาม เด็กหนุ่มไม่เปลี่ยนสีหน้าไม่พูดอะไรแม้แต่คำเดียวเอาแต่นั่งตัวตรงแนวจ้องตาเสียอิงเขม็งราวกับว่าเสียงดนตรีในห้องไม่เข้าหูนางเดาไม่ถูกจริงๆว่าแขกสำคัญของวันนี้ทั้งสองคนกำลังเล่นอะไรกันอยู่แน่รู้แต่ว่ามาเจอคนเอาใจยากเข้าให้และอะไรคิดหาเรื่องมาคุยเพื่อคลี่คลายบรรยากาศซึ่งเอ่ยขึ้นเรียบเสียก่อนนิ่งไปทำไมล่ะน้ำเสียงเนิบหน้าแผ่วเบาว่าเย็นเฉียบดุจคมกระบี่มือเล็กนุ่มขาวผ่องขนมสั่นสะท้านอย่างห้ามไม่อยู่ แต่ที่นางทำได้มีแค่ฟื้นยิ้มเติมเหล้าอีกครั้งและอีกครั้งส่วนชานชาวกระดกลงคอจอกแล้วจอกเล่าโดยไม่พูดพร่ำทำเพลงแม้จะไม่มีใครพูดหรือทำตัวเป็นปัญหาแต่บรรยากาศที่ตึงเครียดขึ้นทุกทีก็ทำให้นางหายใจไม่ทั่วท้องอยู่ดีกว่าจะลิ้นเหล้าจนหมดคนโทก็เครียดแทบแย่นางลง นางโคลมรวบรวมความกล้าเอ่ยคนเสียงอ่อนหวานสองวันวันนี้ข้าไม่ใคร่สบายใบหน้าจึงดูซีดเซียวไม่สดใสหากนายท่านไม่พอใจหอเซินซินเรายังมีสาวๆเลือกอีกมากมายแต่ละคนรูปร่างหน้าตาสะสวยอ่อนหวานช่างเอาใจทางนั้นไม่ทราบว่านายท่านจะให้เกียรติพิจารณาได้หรือไม่เจ้าคะ ความคิดของดาวเด่นหอเซินซิวในครรลองเดียวกับความคิดของผู้บัญชาการเซี่ยไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเปลี่ยนคนเสียก็เท่านั้น นี่คือความรู้กาลเทศะของนางนางลมที่ดีจะไม่แสดงความริษยาหากผู้ข้าเลือกคนอื่น คำพูดคำจาก็ต้องนอบน้อมอ่อนหวานสม่ำเสมอไม่ว่าจะในสถานการณ์ใด ปัจจัยทำให้หอเซินซินโดดเด่นกว่าหอนางโลมทั่วไปอยู่ตรงนี้นี่เองอยู่ๆซานชาวก็คลี่ยิ้มทว่าเป็นรอยยิ้มที่มาเร็วไปเร็วเหลือใจเพียงครู่เดียวก็จมหายลงไปในตามนครึ้ม ขอบคุณแม่นางที่มีน้ำใจแต่ไม่ต้องรอพวกเจ้าออกไปกันให้หมดเถอะหญิงสาวชะงักนายท่านรู้สึกว่าดนตรีไม่ไพเราะหรือเจ้าคะเปล่าหรือว่าผู้หญิงของเราปฏิบัติเอาใจได้ไม่ดีพอหรือนั่นก็ไม่ให้ท่าเช่นนั้นดาวเด่นพยายามหาสาเหตุต่อหากแต่ชานชาวลุกขึ้นยืนเสียก่อนหลุบตาลงมองเสียอินที่ยังนั่งอยู่ข้าจะออกไปก่อนละหากอาจารย์ต้องใจแม่นางคนไหนหรือหลายคนไหนก็เชิญสำเริงสำราญตามสบายข้าจะรอท่านอยู่ข้างนอกโลกนี้มีอาจารย์พาศิษย์มาเที่ยวหอคณิกาเพื่อสอนประสบการณ์จริงให้ด้วยนี่คือความคิดที่ผุดขึ้นมาในหัวของนางโลมคนดังเสี่ยอินโบกมือออกไปข้างนอกอย่างแช่มช้าแต่เป็นการโบกไล่ผู้หญิงเหล่านั้นว่าออกไปได้ดาวเด่นไม่กล้าปริปากแม้แต่คำเดียวรีบลุกขึ้นพาหญิงสาวอีกสี่คนเดินจากห้องอย่างเงียบเชียบโดยไม่รอช้า จบจนในห้องเหลือแค่พวกเขาสองคนเสี่ยอินก็ถามขึ้นว่าเจ้าดูถูกพวกนางหรือไม่ใช่อำนาจในเมืองช้างอันผันแปรง่ายตระกูลใหญ่หลายต่อหลายตระกูลล่มสลายในชั่วข้ามคืนคุณหนูที่เคยสูงศักดิ์มักถูกส่งมาขายตามหอคณิกาส่วนใหญ่เข้าอยู่ในหอเซินซินนี่แหละเห็นพวกนางเป็นหญิงนางลมแต่ความจริงแล้วมีไม่น้อยรู้หนังสือแตกฉานและเชี่ยวชาญศิลปะกรุณสตรีไม่แพ้จินซินดังนั้นอย่าเที่ยวดูถูกใครส่งเดชซานชาวตอบหลังจากนิ่งเงียบอยู่สักพักข้าไม่ได้ดูถูกใครทั้งนั้นน้ำเสียงเปลี่ยนเป็นเย็นชาไปพูดต่อไปว่าท่านผู้บัญชาการเสียท่านให้ความสำคัญกับจินซินจริงนะไม่ว่าพูดอะไรเป็นต้องวกไปเอ่ยถึงนางได้ตลอดเพราะนางเป็นนางกำนันอู่ฮองเฮาพระราชทานมาให้อย่างนั้นหรือคำถามนี้อยู่เหนือความคาดหมายของคู่สนทนาที่ชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะเลิกคิ้วข้างเดียวถากถางอย่างไม่คิดจะออมฝีปาก ข้านึกว่าอย่างน้อยสติปัญญาของเจ้าก็ยังอยู่ในระดับสูงกว่านางเฮอล้านไม่นึกเลยว่าจะโง่พอกันข้ามองผิดไปเองเด็กหนุ่มทำท่าจะขยับปากแต่ยังไม่ทันได้เอ่ยอะไรเสียอินก็ถามขึ้นเสียก่อนรู้หรือไม่ว่าทำไมที่นี่ถึงได้ชื่อว่าหอเซินซิน เซินซินเจ้าตัวอธิบายเนิบเหนื่อยหลีเฉิงเฉียนผู้เป็นอดีตรัชทายาทในรัชกาลก่อนหลงไหลนักดนตรีกรมพิธีการที่มีชื่อว่าเซินซินองค์ไท่จงทรงทราบเข้าก็กริ้วจัดถึงกับมีรับสั่งให้จับตัวเซินซินมาฆ่าทิ้งเสียหลีชงเฉียนร่ำไห้คร่ำครวญด้วยความเศร้าเสียใจเอาแต่เก็บตัวอยู่กับป้ายวิญญาณเซินซินไม่เข้าราชสำนักติดต่อกันหลายเดือนโดยอ้างว่าป่วยสุดท้ายก็ก่อกบฏจนตัวตาย นี่เพราะเหตุนี้คำว่าเซินซินจะมีความหมายว่านิยมบุรุษ เสี่ยอินเหลือบมองคนฟังทางหางตาดูคุกคามน่ากลัวอย่างบอกไม่ถูกและเป็นหนึ่งสาเหตุที่ทำให้หอนางลมแห่งนี้โด่งดังไปทั่วนครฉางอัน นิยมบุรุษเหรอ ในตาสารชาวหลี่เกรงเล็กน้อยเสียงเคาะประตูพลันดังขึ้นเบาๆก่อนที่บานประตูจะเปิดออก เด็กหนุ่มหน้าตาหมดจดร่างเล็กบางสี่คนกรูกันเข้ามาข้างในแล้วน่าจะอายุไม่เกิน 14-15 แต่ละคนผิวขาวเนียนละเอียดท่าทางยังอ่อนสายอยู่มากพากันยืนเรียงแถวย่อตัวคำนับพวกเขาสารชาวอุทานอย่างตกตะลึงนี่ท่านเสี่ยอินยกมือขึ้นเท้าค่ะไม่ต้องมาปนในบัตรข้าข้าไม่มีรสนิยมแบบนี้ ว่าแล้วก็สั่งเด็กหนุ่มกลุ่มนั้นพางพยักพเยิดไปทางชานชาวไปทางนั้นปฏิบัติดีจะมีรางวัลให้อย่างงาม จบตอนครับขอบคุณครับ